เอาละค่ะทุกคน วันนี้เราขอชนแก้วกับทุกคนหน่อยค่ะ
นี่ ท้องอยู่เนี่ยจะดื่มได้ไงฮะ
พอดีว่าเราเด็กออกไปแล้วอะ
ฮะ เธอว่ายังไงนะพี่กับแม่ดีกับเธอขนาดเนี้ยเธอทำอะไรลงไปเนี่ยเป็นบ้าหรือไง
คนที่เขาดีกับหนูจริงๆอะ เขาไม่ทำหนูท้องก่อนแต่งหรอก หลายคนบอกว่าการท้องก่อนแต่งเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงที่สุด
มะนาวแม่มีของขวัญให้ก่อนวันแต่งงานด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
พี่บอกแล้วไงว่าบ้านของพี่เนี่ยจะดูแลมะนาวให้ดีที่สุดเลย
เลขเก้าเก้าเนี่ยเป็นเลขมงคลหมายถึงความเจริญก้าวหน้าแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาไงล่ะลูก
นี่มะนาว แม่ของพี่เนี่ยยังเตรียมของบำรุงร่างกายให้มะนาวด้วยนะของพวกนี้เนี่ย ดีกว่าเงินทองอีก ใช่ไหมแม่
ใช่จ้ะ
แล้วความจริงก็บอกให้ฉันรู้ว่า ฉันหมดความอดทนแล้ว
เออกูรู้เว้ยแต่เรื่องแบบเนี้ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไปดิวะ
เฮ้ย สวยจังเลยอะ พี่ซัน
เออมึงเชื่อกูดิ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยวางแผนกันทีหลัง เออเฮ้ยมึงแค่นี้ก่อนนะ
พี่ซันจริงๆแล้วพี่ไม่ได้อยากจัดงานแต่งงานกับหนูใช่ปะ
นี่ ฟังพี่นะ การแต่งงานเนี่ย มันก็เป็นแค่พิธีเฉยๆอะเชิญแขกร่วมงานเข้ามาพี่ว่ามันเปลืองอะจัดไปก็ไม่คุ้มหรอก แล้วทุกวันนี้ พี่ก็ดูแลหนูดีแล้วไม่ใช่หรอหงุดหงิดแบบเนี้ย มันไม่ดีต่อลูกในท้องนะ
เออหนูมีเรื่องจะบอกอะ หนูคุยกับครอบครัวหนูแล้วนะ ค่าใช้จ่ายในงานแต่งงานทั้งหมดอะพ่อกับแม่ของหนูจะจ่ายให้เอง
เฮ้ย จริงเหรอที่รัก เฮ้ยถ้าแบบนั้นน่ะดีเลย เอางี้ดีกว่า เพราะว่า ชุดนี้น่าจะเหมาะกับที่รักนะไม่สิตัวนี้ก็ดีนะหรือว่า ตัวนี้ดีล่ะ
คุณหมอคะตกลงผลมันเป็นยังไงคะรู้ผลเลยหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะคะคุณแม่ พอดีว่าผลตรวจยังไม่ออกด้วยค่ะ เอ่อยังไงเนี่ยหมอขอตัวก่อนนะคะ
โอ๊ยนี่มันน่าเบื่อมากเลยนะเนี่ยถ้าไม่ท้องอ่ะก็ไม่ต้องจดหรอกทะเบียนสมรสอ่ะ
แม่พอได้แล้ว
แม่คะหนูรู้นะคะว่าแม่อยากได้หลานอะแต่ว่าตอนนี้ผลตรวจมันยังไม่ออกอะแม่ใจเย็นก่อนสิคะอย่าเพิ่งตัดสินไปเองสิ
เออนี่ซัน
หืม
มะนาวมารู้เรื่องหรือยังเนี่ยฮะ ว่าแกแก้ผลตรวจเรื่องท้องอ่ะ
รู้แล้วไงอะ ยังไงเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วอะ แม่รู้ไหม ตอนนี้ครอบครัวของมันเนี่ยก็มาอ้อนวอนผมให้แต่งด้วย ผมจะบอกให้นะแม่ คนอย่างมันเนี่ย เราเนี่ยต้องคุมมันไว้ ถ้าเราควบคุม
แม่คะ นี่ค่ะ หนูซื้อของฝากมาให้แม่ด้วยนะคะ ให้แม่เนี่ยเอาไปฝากพวกญาติๆเขาจะได้มองว่าแม่กับพี่ซันเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจไงคะ
ก็ดีเหมือนกันนะ แต่พวกญาติๆพวกเนี้ยโดยเฉพาะนางแพรนะขี้เหนียวขี้งกมากเลยยิ่งลูกชายมันนะโอ้โหนี่วันๆเกาะแต่เมียกินงานการไม่ทำหวังจะได้เงินจากมันนะยากมาก
อืม ไม่ยากนะคะแม่ แม่ก็ลองใช้ข้ออ้างบอกว่าหนูท้องดูสิคะ แล้วก็เรียกพวกญาติๆมากินข้าวด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็ลองเรียกเก็บเงินรับขวัญหลานดูสิคะ
โอ้โหที่รักความคิดดีมากเลยอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมรีบโทรจองร้านอาหารเลยเนาะ
แก้วนี้หนูอยากจะขอบคุณที่หนูไม่ได้แต่งงานกับพี่ แล้วหนูก็อยากจะขอบคุณที่หนูไม่ได้มีลูกกับพี่ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยหนูคงตกเป็นทาสของผู้ชายเฮงซวยอย่างพี่ไปนานแล้วแหละ
นี่
อ๋อ อีกอย่างนะคะ หนูมีของขวัญมาให้พวกญาติๆของคุณแม่ด้วยค่ะ
แต่ว่าญาติพวกนั้นน่ะสิโดยเฉพาะนางแพรนะขี้เหนียวขี้งกมากเลยยิ่งลูกชายมันนะโอ้โหนี่วันๆเกาะแต่เมียกินงานการไม่ทำหวังจะได้เงินจากมันนะยากมาก
นี่นางโอแกกล้าพูดถึงฉันอย่างนี้เลยเหรอ
มะนาว พูดจาให้ดีๆนะ ระวังจะไม่ได้แต่งงาน
ไม่แต่งก็ไม่ต้องแต่ง มันถึงวันที่พี่ไม่สามารถควบคุมอะไรในตัวหนูได้อีกต่อไปแล้ว ยินดีด้วยนะคะ พี่ได้กลับไปเป็นโสดอีกครั้ง
มะนาว มะนาว
นี่แกว่าฉันทำไม
คำตอบของการท้องก่อนแต่งคือ ถ้าเราเจอคนที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าไม่ใช่ คนที่ต้องแบกรับทั้งหมดก็จะเป็นเราคนเดียว